เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานะคะ นายเอกภพเหลืองประเสริฐ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะคะ ก็ได้พาตัวนายจิรพงษ์อายุ 18 ปี เข้าพบพนักงานสอบสวนสน.สายไหมหลังถูกกลุ่มวัยรุ่น 5 คนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะ รุมทำร้ายด้วยอาวุธมีด จนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส มีแผลถูกฟันที่ลำคอและแขนทั้งสองข้างนะคะ เหตุเกิดที่ซอยเพิ่มสิน 20 เมื่อช่วงเย็นวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาค่ะด้านนายจีรพงษ์เองหรือเจลนะคะ อายุ 18 ปีผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าถึงเหตุการณ์ว่าเมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาขณะที่กลุ่มของตนเองกับเพื่อนและรุ่นน้องรวมกัน 3 คนขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อน 3 กลับมาบ้านพักย่านนิมิตรใหม่ เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะ ก็ได้พบกับกลุ่มผู้ก่อเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์สวนกันมาค่ะ ตอนแรกไม่ได้เห็นว่าตนเองเนี่ยกำลังตกเป็นเป้าที่จะถูกทำร้ายเพราะทางคู่กรณีไม่ได้มีการแสดงท่าทีหรือมีการด่าทอแต่อย่างใดก่อนที่จะมาเห็นว่าคู่กรณีได้กลับรถแล้วขี่มาตัดหน้าเพื่อขวางให้ชิดเข้าที่ขอบทางทางด้านซ้ายและมีรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งขี่ประกบที่ด้านขวาพร้อมกับบอกให้กลุ่มของตนเองลงจากรถจักรยานยนต์ค่ะซึ่งจากนั้นได้มีหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุถามว่าเรียนที่ไหนแต่ตนเองบอกว่าไม่ได้เรียนเพราะได้พักการเรียนเพื่อมาทำงานแต่ที่บริเวณหูเข็มขัดของตนเองมีพวงกุญแจที่มีตราสถาบันห้อยอยู่เมื่อคู่กรณีเห็นก็ได้มีการบอกให้ส่งเครื่องหมายสถาบันมาตนเองไม่ยอมค่ะจากนั้นคู่กรณีจึงเริ่มใช้มีดฟันใส่รุ่นน้องซึ่งน้องที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ของตนเป็นเพียงเด็กมัธยมไม่ใช่เด็กอาชีวะแต่ฟันไม่เข้าเพราะรุ่นน้องสวมใส่เสื้อแขนยาวก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุจะหันมาฟันตนเองซึ่งครั้งแรกเข้าที่บริเวณคอด้านซ้ายนะคะจึงเสียหลักล้มลงและพยายามใช้มือป้องกันบริเวณศีรษะเพราะว่าผู้ก่อเหตุพยายามจะฟันและกระทืบบริเวณศีรษะทำให้นิ้วมือข้างขวาและศอกทั้งสองข้างถูกฟันรวมถึงต้นขาขวาและหน้าแข้งขวาถูกฟันด้วยค่ะเพราะว่าตนเองพยายามถีบคู่กรณีออกไปทำให้ต้นขาขวาได้รับบาดเจ็บหนักสุดค่ะนายจิรพงษ์นะคะก็เล่าอีกว่าจากนั้นไม่นานมีคนตะโกนขึ้นว่าตำรวจทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุแยกย้ายวิ่งหลบหนีไป และเพื่อนที่มาด้วยกันได้พยุงร่างไปขอความช่วยเหลือที่บริเวณร้านค้าแถวจุดเกิดเหตุและติดต่อครอบครัวให้ทราบก่อนจะถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลซึ่งยอมรับว่าตอนแรกรู้สึกเจ็บและเสียเลือดมากเพราะตลอดทางที่เดินมีเลือดไหลนองพื้นตลอดและส่วนตัวก็เริ่มรู้สึกหน้ามืดค่ะยืนยันนะคะว่าไม่เคยมีปัญหาหรือทะเลาะผิดใจกับใครมาก่อนตลอดจนช่วงที่เรียนอยู่สถาบันดังกล่าว2ปีก็ไม่เคยมีปัญหาตีกับใครก่อนจะมีการพักการเรียนเพราะมาทำงานจึงไม่ทราบว่าทางคู่กรณีมาทำร้ายพวกตนทำไมส่วนรุ่นน้องเป็นเพียงเด็กมัธยมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยและยังสวมชุดนักเรียนมัธยมอยู่เลยยอมรับว่ารู้สึกโกรธกลุ่มผู้เสียหายที่มาทำร้ายจึงอยากถามว่าเหตุใดต้องมาใช้ความรุนแรงขนาดนี้ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเพราะหากรู้จักกันเหตุใดต้องถามว่าเรียนอยู่สถาบันใดส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุมั่นใจว่าเป็นนักเรียนอาชีวะเพราะดูจากการแต่งกายแต่ไม่ทราบว่าเป็นสถาบันใดนำซ้ำผู้ก่อเหตุทั้ง6คนสวมใส่หมวกกันน็อกเต็มใบมีซีลบังลมสีดำทำให้ไม่เห็นใบหน้าด้วย ทางด้านนายเอกภพนะคะก็กล่าวด้วยค่ะว่าจากการสอบถามผู้บาดเจ็บทราบว่าอาการอย่างสาหัสเมื่อคืนที่ผ่านมาได้พาตัวผู้บาดเจ็บไปหาหมอเย็บแผลถึง3ครั้งเนื่องจากเลือดไหลไม่หยุดและขณะนี้ยังไม่สามารถเดินได้เพราะได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้างโดยสาเหตุคาดว่ามาจากเรื่องความขัดแย้งของ2สถาบันอาชีวะระหว่างสถาบันย่านคลอง4อำเภอลำลูกกาและสถาบันย่านบางเขนค่ะ
เขาก็คงตกใจอะครับคือสิ่งแรกเนี่ยคงตกใจว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแต่ว่าพอถึงบ้านเนี่ยเลือดไหลเยอะกลัวจะหมดตัวกลัวจะเสียชีวิตก่อนก็เลยให้ทีมไปรับตัวเขานะครับครับเบื้องต้นก็ต้องประสานท่านผู้กำกับสน.สายไหมนะครับท่านพันตำรวจเอกอำนาจกาหลงแล้วก็ท่านรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนนะครับพันตำรวจโทเสน่ห์มณีฉายซึ่งตอนนี้เจ้าที่สน.สายไหมเนี่ยลงพื้นที่ไปไล่กล้องวงจรปิดจนหมดแล้วนะครับเท่าที่สอบถามเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่เกินวันสองวันจะได้ตัวคนร้ายแล้วพอดีว่าเหตุมันเกิดขึ้นในท้องที่ของสน.สายไหมซึ่งไม่ค่อยได้เกิดเรื่องแบบนี้นะครับเพราะว่าในพื้นที่เราเนี่ยไม่ได้มีโรงเรียนอาชีวะอยู่
นายเอกภพยังกล่าวด้วยนะคะว่าในเบื้องต้นจะแจ้งความในข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนข้อหาพยายามฆ่าหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพฤติการและดุลพินิจของพนักงานสอบสวนค่ะทางด้านนายเอกชัยสืบสายพ่อของผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะก็ระบุว่าหลังจากเกิดเหตุได้เดินทางไปพบลูกชายเห็นว่าอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัสซึ่งพฤติกรรมการก่อเหตุถือว่ารุนแรงโหดร้ายจงใจเอาชีวิตทั้งที่ลูกชายก็ไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุและไม่ได้เป็นเด็กที่ยังเรียนอยู่ในสถาบันอาชีวะรวมถึงลูกชายก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาทแบบนี้มาก่อนขณะที่เรียนอยู่ค่ะ
ชาย เกเรตามภาษาวัยรุ่นออกเที่ยว แต่เรื่องชกต่อยอะไรอย่างเงี้ย ลูกชายไม่ค่อยจะสู้คนอยู่แล้วครับ ลูกชายส่วนมากจะเลี่ยงหนีมากกว่าครับ แต่ครั้งเนี้ยก็คงจะหนีไม่ได้ครับคงจะหนีไม่ได้จวนตัวจริงๆ
พ่อผู้ได้รับบาดเจ็บกล่าวอีกด้วยนะคะว่าอยากให้ช่วยเร่งรัดติดตามนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดและอยากให้ทางกลุ่มผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุดูแลบุตรหลานตนเองให้ดีไม่ให้มาก่อเหตุแบบนี้กับบุคคลอื่นอีกและหากรู้ว่าบุตรหลานของตนเองเป็นผู้ก่อเหตุในครั้งนี้อยากให้รีบนำมามอบตัวเพื่อรับโทษกับสิ่งที่ทำให้เร็วที่สุดค่ะ